สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี เก้าสี่แปดกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ เก้าสี่แปด นะคะพี่จ๋าเช้าวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่หมายเลขที่หนึ่งเป็นนางกวักนะคะพี่จ๋าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วค่ะ นางกวักหลังยันเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ หลวงปู่บุญนะคะพี่จ๋านางกวักหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดค่ะ วัดกลางบางแก้วยันหลังมาชัดสวยเนื้อเก่าๆเมฆพัดเก่าสวยค่ะ <coughs> หมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทนางกวักหมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญนามเอกพระอาจารย์ฟั่นเนื้อฝาบาทค่ะ เหรียญนามเอกนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์ฟั่นค่ะ อาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่จ๋า เป็นเนื้อฝาบาทเหรียญนามเอกนะคะพี่ เก่าสวยหมายเลขที่สองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสองแบ่งปันอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สามเป็นพระนางพญาอกนูนพูนสวยหน้านูนเต็มค่ะพี่ นางพญาหมายเลขสามมีแร่ดอกมะขามมาโชว์ค่ะ เก่าสวยเบอร์สามค่ะพี่จ๋าพระนางพญาค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามค่ะพี่ แบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่สี่เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยค่ะ พ่อกวยหลังยันค่ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จนะคะพี่ สมเด็จหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋า ยันหลังมาชัดสวยค่ะ แบ่งปันนะคะพี่พ่อกวยแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญจอบพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินหมายเลขห้าค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ เหรียญจอบใหญ่ค่ะ หมายเลขที่ห้าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่หกค่ะพี่หกเป็นเหรียญวัดแหลมฟ้าผ่าสองสี่เก้าสี่ค่ะ เหรียญวัดแหลมฟ้าผ่านะคะพี่จ๋าพอสอลึกค่ะพี่สองสี่เก้าสี่ค่ะ หมายเลขที่หกนะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หมายเลขหก เหรียญวัดแหลมฟ้าผ่าสองสี่เก้าสี่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่เจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอค่ะพี่ รูปหล่อเนื้อทองผสมค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อยอดเก่าสวยนะคะพี่ สภาพคือมาแบบนี้ค่ะหลวงพ่อยอดค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อยอดแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋ารูปหล่อหกเอ่อแบ่งปันที่หกร้อยบาทค่ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดค่ะพี่หมายเลขที่แปดนะคะพี่นี่ค่ะแปดเป็นเหรียญพระประหลัดศิลป์วัดไซค่ะพี่จ๋าเหรียญพระประหลัดศิลป์วัดไซพร้อมการเลี่ยมค่ะ พระประหลัดศิลป์วัดไซมาในเลี่ยมนะคะพี่ สองสี่หกสองนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานพระประหลัดสินนะคะพี่พศสองสี่หกสองค่ะพศลึกอยู่นะคะพี่จ๋า เหรียญพระประหลัดสินวัดไซค่ะสองสี่หกสองค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่พร้อมเลี่ยมเจ็ดร้อยบาทหมายเลขแปดค่ะหมายเลขที่เก้านะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อม่วงค่ะพ่อม่วงวัดคุ้งกระถินสองสี่หกสามค่ะพี่ หลวงพ่อวัดคลุ้งกระถินนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อม่วงค่ะพี่ เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าครับความเก่ามาเต็มเลยค่ะพี่ เหรียญหล่อเนื้อเก่าสวยหลวงพ่อม่วงวัดคุ้งกระถินค่ะ สองสี่หกสามนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่เก้าค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เบอร์เก้า หกร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สิบเป็นพระกิ่งหลวงพ่อเกษมค่ะพี่จ๋า กิ่งหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ สวยนะคะพี่จ๋ากิ่งพ่อเกษมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋ากิ่งพ่อเกษมแบ่งปันหกร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะเก่าสวยนะคะพี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าสิบเอ็ดเป็นเอ่อเหรียญ ครูบาวังวัดบ้านเด่นปีศูนย์หกค่ะ หลวงพ่อครูบาวังนะคะพี่จ๋าวัดบ้านเด่นปีศูนย์หกค่ะพี่ เหรียญครูบาวังนะคะพี่จ๋าวัดบ้านเด่นปีศูนย์หกค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกเก่าสวยนะคะพี่ จังจังหวัดตากนะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ครูบาวังค่ะวัดบ้านเด่นปีศูนย์หกค่ะหมายเลขสิบเอ็ดแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะสิบสองเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงปู่ศรีค่ะพี่ปู่ศรีนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญขวัญถุงค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่ เป็นเหรียญกลมเล็กค่ะพี่จ๋าเหรียญขวัญถุงเก่าสวยค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะพี่จ๋า สองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสองหลวงปู่ศรีค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสามเป็นรูปถ่ายนะคะพี่รูปถ่าย หลวงพ่อพันวัดบางสะพานค่ะ รูปถ่ายขาวดำนะคะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะพี่จ๋ากรอบกรอบสีออกส้มๆนะคะพี่ รูปถ่ายนะคะพี่จ๋าครูบาวังเอ้ยรูปถ่ายหลวงพ่อพันวัดบางสะพานค่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทค่ะสิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปู่ทวดหัวโตค่ะพี่ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ หมายเลขสิบสี่ค่ะพี่ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะพี่จ๋า หมายเลขสิบสี่ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบสี่ค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบห้าเป็นพระสังกัจจายนะคะพี่จ๋า สังกัจจายนะคะพี่ เอ่อสังกัจจาย หินแกะค่ะพี่จ๋าเป็นหินนะคะพี่ ออกสีแดงๆค่ะพี่จ๋า หนักนะคะพี่พระสังกัจจายหินแกะค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นพระสังกัจจายหินแกะหนักนะคะพี่แล้วก็วัดขนาดเทียบกับตังเหรียญหนึ่งบาทขนาดประมาณนี้ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่หกร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อเชื้อนะคะพี่จ๋าวัดใหม่บำเพ็ญบุญค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยหกค่ะ เหรียญหลวงพ่อเชื้อค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อสมเชื้อนะคะพี่หมายเลขสิบหกค่ะ ปีสองพันห้าร้อยหกค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อสมเชื้อนะคะพี่แบ่งปันอยู่เจ็ดร้อยบาทค่ะสิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่รอดค่ะพี่จ๋าพระครูรอดนะคะพี่ <coughs> หลวงปู่รอดวัด วัดบ้านทวนนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่รอดค่ะพี่ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าไม่ตัดปีกค่ะมาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่รอดนะคะพี่เป็นเหรียญไม่ตัดปีกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดนะคะพี่เก่าสวยค่ะ <coughs> สิบแปดเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดีวัดบ้านยางค่ะพี่ปิดตาเมกพัดหลวงพ่อดีค่ะพี่จ๋าพ่อดีวัดบ้านยางนะคะพี่ เป็นเนื้อเมกพัดค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ปิดตาหลวงพ่อดีนะคะพี่จ๋าวัดบ้านยางค่ะ <coughs> แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี หกร้อยบาทหมายเลขที่สิบแปดค่ะสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ฟักค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ฟักนะคะพี่จ๋า วัดบ้านโป่งสองสี่หกหนึ่งค่ะ หลวงปู่ฟักวัดบ้านโป่งนะคะพี่จ๋าสองสี่หกหนึ่งค่ะพี่ สภาพใช้นะคะพี่เก่ามากค่ะพี่จ๋าเหรียญนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่ฟักนะคะพี่จ๋าห่วงเชื่อมนะคะพี่ เก่าสวยเลยค่ะ ปู่ฟักหมายเลขสิบเก้าแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นเหรียญรอยพระพุทธบาทห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะคะพี่ เหรียญรอยพระพุทธบาทนะคะพี่จ๋าห่วงเชื่อมหูเชื่อมค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ พี เอฟ ซี อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเอ็ดเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่จ๋า พระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชัยโยค่ะพี่ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะ เป็นพิมพ์วัดเกตหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่หกร้อยบาทค่ะยี่สิบสองนะคะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าๆค่ะพี่จ๋า เก่าสวยหมายเลขยี่สิบสองค่ะ แบ่งปันนะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าแบ่งปันหกร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่จ๋า เนื้อเก่าๆได้มาแบบนี้เลยค่ะองค์นี้อยู่หมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่ ถูกใจสนใจค่ะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ เก่าสวยค่ะ <coughs> สมเด็จเก่านะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่หมายเลขยี่สิบสามนะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทค่ะยี่สิบสี่ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนะคะพี่เนื้อเก่านะคะพี่จ๋า พี่พี่ เอฟ ซี ท่านใดถูกใจสนใจค่ะสามารถต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ หนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะพี่ ยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋า แม่บ้านนะคะพี่พูดง่ายคุยง่ายต่อรองได้ค่ะติดต่อกันเข้ามาค่ะ หมายเลขยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าหกร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมค่ะพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะพี่ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า นี่ค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี แปดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบห้าค่ะยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อวันค่ะวัดประสิทธิชัยสองสี่แปดเจ็ดค่ะ <coughs> หลวงพ่อวันนะคะพี่จ๋า เจ้าคณะจังหวัดตรังค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพ่อวันวัดประสิทธิชัยค่ะ สองสี่แปดเจ็ดค่ะ หลวงพ่อวันแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี แปดร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเตารีดนะคะพี่จ๋าด้านหลังเขียนว่าเฉลิมพลค่ะพี่เตารีดเนื้อเมกพัดเอ้ยเตารีดเนื้อนวะนะคะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นชอชิ่งค่ะพี่เนื้อนวะค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเตารีดชอชิงเฉลิมพลค่ะ แบ่งปันอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อเพชรนะคะพี่เก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่พ่อเพชรหมายเลขยี่สิบแปด แปดร้อยบาทค่ะยี่สิบเก้าเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะ ปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเสมาปีหนึ่งแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าเสมาปู่ทิมปีหนึ่งแปดค่ะแบ่งปันอยู่ที่แปดร้อยบาทค่ะหมายเลขสามสิบนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่จ๋าเนื้อทองผสมค่ะ เลี่ยมจับขอบไว้นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่เจ็ดร้อยบาทหมายเลขที่สามสิบค่ะ สามสิบเอ็ดนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยมีจานค่ะพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะพี่จ๋าเป็นเหรียญกลมค่ะพี่มีร่องรอยการจานค่ะ จานเต็มองค์นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋ามีรอยจานเก่าสวยแปดร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามสิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบก้นอุดนะคะพี่จ๋ามาพร้อมกันเลี่ยมค่ะเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้งานค่ะพี่ รูปหล่อโบราณนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทองวัดเขากบค่ะ พร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋า รบกวนโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ มีการอุดนะคะพี่จ๋าอุดเป็นผงสีขาวๆอยู่ใต้ฐานค่ะพี่ หมายเลขสามสิบสองค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทค่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี เก้าสี่แปด ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า